โอเคไหมคะทุกคน
เริ่มนะ
อ่ะถามถึงเมื่อกี้ค่ะน้ำตาซึมเป็นไงครับบนเวที
อ๋อ ไม่แบบว่าเป็นคำถามแบบดักอยู่แล้วไง ก็เรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ยังไงบ้างมันพอเขาถามมาแล้วมัน
ก็เป็นคำคือวันนี้หัวข้อที่เราพูดกันบนเวทีเนี่ยก็คือเรื่องของความสุขในแต่ละช่วงวัยใช่ไหมคะเพราะว่าก็ รวมพิธีกรของ Live Dot ที่เป็นตัวแทนของเจนต่างๆพอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะก็พูดกันถึงเรื่องความสุขอะไรเงี้ยค่ะก็คำถามสุดท้ายพี่จ๋าถามว่า คือถ้าสมมติว่าเราจะต้องตายเอ้ยเหมือนกับว่าถ้าเราจะจำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยอยากจะจำภาพความสุขแบบไหน อะไรเงี้ยติดที่แบบว่าติดตัวเราก็คงเป็นเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็แค่นั้นแหละคนเป็นแม่แค่นี้อะไร
เหมือนมันแบบเป็นเรื่องที่ sensitive สำหรับ
ไม่ต้องบิวไม่ต้องบิวขอร้องทุกคนคำถามต่อไป
<laughs>
แต่ไม่แต่ว่าทัดใจแค่ไหนแต่ว่าล่าสุดเราก็อยากจะลาออกจากความเป็นแม่
ทำไม
มันดูย้อนแย้งคุณแม่
มันยังไงคะ
ถึงอยากลาออกขนาดนั้น
ก็นี่ไงก็ เขาบอกว่าสุขกับทุกข์มันก็ร่วมกันเนี่ยแหละ
เป็นไง moment นั้นมันเป็นยังไงมัน
ไม่หรอกมันวือไงลูกสามไงคะแล้วก็แบบ เรามีเด็กผู้ชายเราเหมือนมีเด็กผู้ชาย3 คนอะเอาจริงๆใช่ไหมคะ
ยอมรับแล้ว
ก็มันก็จะ บางทีมันก็วุ่นวายบางทีเราก็อยากได้ความสงบบ้าง
เออ
อยากจะแบบ เงียบๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องตีกันไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องมาฟ้องไม่ต้องอะไรไม่อยากรับรู้แล้วอะไรเงี้ย
มันจะมีวันหนึ่งใช่ไหม
ทุกวันไหมเหตุการณ์ทุกวันไหมคะ
ก็ประจำแหละค่ะเรื่องปกติอะแต่ว่าก็
แล้ว moment นั้นมันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่า
ไม่หรอกก็คืออำเขาไงก็คือเหมือนแบบ เริ่มหนักแล้วก็เริ่มแบบว่าขู่หน่อย
นะ
ขู่หน่อยแบบว่าคือติดตลกด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยอย่างพี่สายเขาก็จะเก็ตว่าแบบพูดตลกอะไรเงี้ย แต่เกลเขาแต่เกลพี่พานเหมือนรู้สึกนิดนึง
พอเขามาใช่เขาเดินเข้ามาข้างหลัง
ก็จะมากอดเงี้ย
แต่คนที่ไม่รู้เลยก็คือเจเกล
ฮะ ไม่รู้เลยก็คือเจเกลค่ะ
เจ๊เกลก็ยิ้มสู้อย่างเดียว
ตอนแรก
แล้วก็เบะ
ยังไม่รู้ว่าแบบคืออะไรแต่ว่าเหมือนพอประมวลสักพักหนึ่งแล้วก็แบบเบะเลยอะไรเงี้ย
คืออะไร
ที่จริงจริงๆมันมีมีมที่เปรียบเทียบว่าลูกเราเป็น extrovert แม่เป็น introvert แล้วต้องมาเลี้ยงต้องมาอยู่ด้วยกัน 4 คน
เลี้ยงคน extrovert
ใช
มันปรับตัว่กันยังไงในจุด
คือชมอ่ะติ๊กบ็อกถูกของ introvert ทุกข้อเลยแล้วเป็นแบบขั้นสุดอ่ะ คือพวก introvert มันเสียงในหัวมันจะดัง มันจะแบบมันจะอยู่กับข้างในอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบมันมีอะไรข้างนอกมันกวนน่ะมันจะรู้สึกว่ามันถูกแบบ ลุกล้ำถูกแบบอะไรอย่างเงี้ยมากมันจะแบบ ก็จะคล้ายๆคนแก่แบบ
พื้นที่ส่วนตัว
ใจจะแบบ มันจะแบบว่าทนเสียงดังไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีมันวือๆมากๆมันก็จะแบบอยากจะกรี๊ดนะเนาะ ค่ะ
เราต้องปรับแต่ให้มันดาวลงมาอย่างเงี้ย
เราอันนี้ก็พูดตรงๆคือบางทีมันต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้างมันต้องพยายาม หาอาจจะเป็นแบบ moment สั้นๆอาจจะไม่ได้นานมากคือบางคนก็บอกว่าไปนั่งสมาธิไปเลยคือลืมตาตื่นมาลูกก็เคลียร์ก็แบบนึกออกไหมนั่งสมาธิตอนไหนอะไรเงี้ย
เออ
คือเราตื่นเขาตื่นเราตื่นคือเราก็ต้องเอาเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ พยายามหาช่วงแบบเล็กๆในแต่ละวันที่แบบ เหมือนมีอะไรที่แบบอยู่กับตัวเองเงียบๆ5 นาที10 นาทีก็ได้ก็พอให้มันแบบ
ให้มันปรับ
ต่อเติมไปแต่ละวันเพราะอีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็โตแล้วเราจะคิดถึงเวลาตรงนี้ด้วยซ้ำเนาะ
แล้วด้วยความเป็น introvert แล้วเอา extrovert เข้ามาในชีวิตมันต้องปรับตัวหรือต้องเปิดใจมากแค่ไหนถ้าไม่พูดถึงว่าเป็นอาชีพแม่อะ
<laughs> ก็จริงๆ introvert บางคนก็มีเพื่อนเป็น extrovert นะ ก็พอมีบ้างนะ แต่ก็ นี่มีลูกเลยไงมีลูกเป็น extrovert เลย
จริงๆมีเข้าห้องน้ำไปแล้วแบบ
แบบอ๋ออย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า พูดไงคือด้วยความที่ลูกเราแบบ เป็นแบบเนี้ยบางทีเราก็จะต้องอาจจะต้องปรับตัวในการที่ว่า อาจจะต้องยอมให้มีเพื่อนมาบ้านมียอมให้มีคนเข้ามาในพื้นที่ของเรามาอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกเราแบบ ได้พลังงานจากตรงนี้แต่เราอะได้พลังงานจากการแบบว่า
เดี๋ยว
อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยบางทีก็แบบชวนเพื่อนกันมาเยอะๆแล้วก็เอามันกองรวมกันแล้วเราก็แบบหนีไปแป๊บนึงอะไรเงี้ยก็ ปรับไปค่ะ
อ๋อก็คือต่อต้านไม่ได้คือเข้าร่วมไปเลยดีกว่าอย่างนี้
ก็เข้าร่วมแต่ว่าก็อาจจะเลือกคนที่เข้ามาใน circle ของเรา
เกลก็เลยต้องไปปรับทุกข์กับคุณ ยายแทนไปนั่งคุยเรื่องชาร์จบัสกันอยู่อย่างนั้นเป็นไงบ้างไอ้ตรงนั้นเราตกใจไหมว่าคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวมากยายหลาน
<laughs> ใช่ ใช่ เขาก็จะเป็นกันอย่างเงี้ยเขาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวคือคนละเรื่องเดียวกันแต่คุย
เออ
คนละเรื่อง
กันได้
เรารวมกันเลย
คนละเรื่องเดียวกันแต่ไปด้วยกันได้ใช่ค่ะ
ดีใจมาที่รู้สึกว่าดูเข้ากันได้แบบต่างวัยแต่ เรื่องที่คุยกันมันเป็น
ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้แล้วเหรอนั่นอะเรื่องที่คุยกัน
เพราะว่าคนหนึ่งถามว่ายายรู้จักบัสไหมคะ
มันผสมกันได้คนละเรื่องเดียวกัน
ถามหนึ่งตอบ 10
ใช่
เออ
ก็ดีค่ะยายเขาก็มีความสุขแหละเขาแล้วจริงๆเขาชอบเด็กผู้หญิงอยู่แล้วแล้วก็บางช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาเพราะเราก็ยุ่งกับลูกอะไรเงี้ยแกก็ขับรถเข้าเมืองมาเติมเกลมาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ล่าสุด
อยู่กับหลาน
ล่าสุดที่มีสัมภาษณ์บอกว่าเมื่อไหร่จะเฉลย ว่าบ้านมันรวยนะแม่เจ๊เขาฟังไม่ได้ไม่ต้องแบบลำบาก
เป็นคุณหนูหมื่นล้าน
<laughs> ก็อย่างที่พูดไปเลยค่ะยังไม่ได้แบบเรา ก็ให้มันรับรู้ไปตามสภาพตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้พูดว่า เรา
มีฐานะนะ
คือไม่เคยพูดนะคะคำเนี้ยเพราะว่า มันย่อมมีคนที่เขามีมากกว่าเราแล้วก็มีคนที่มีน้อยกว่าเรา คือมันเราไม่ได้อยู่ที่สุดที่ไหนสักที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือ ก็จะบอกลูกว่า <laughs> ไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนไปอะไรไม่ต้องไปโม้
โอ
ทำไมยัง้ไงเขาชอบไปเล่าไง
ก็จะบอกว่าก็จะบอกไม่ต้องไปโม้นะว่าแบบเราอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มาที่นี่ได้ก็แน่ทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่มีมากเราก็อาจจะมี
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่เขาไม่ได้มีเท่าเราอยู่ไปพูดอยู่ก็ไปทำให้เขาแบบ feel bad อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แบบบอกว่าเราไม่พูดเรื่องนี้กันเราไม่มัน แล้วยิ่งอยู่เป็นเด็กอ่ะยังไม่ใช่เวลาที่อยู่จะต้องมา ให้คุณค่ากับเรื่องแบบนี้
ไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องมานั่ง
มันยังไม่ใช่ประเด็นที่แบบอะไรเงี้ยเราให้ ฝึกให้เขาแบบว่า value เรื่องอื่นมากกว่า
แล้วเขาเข้าใจไหมในการที่เราบอก
แล้วจริงๆอยู่โรงเรียนก็คุย
เข้าใจ
แล้วเขาอยู่โรงเรียนก็คุยอะไรกัน
เพราะว่าบางทีเด็กมันแบบว่ามันภูมิใจอะไรอะไรบางทีก็จะพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเขาว่า อยู่ไม่ต้องไปโม้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนอยู่อาจจะมีคนที่แน่กว่าอยู่อีกมากมายอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ไม่ต้องไปแบบ
แต่คนก็ชื่นชมเพราะว่าคุณเกลก็เลือกแต่สีเขียวไม่เลือกสีอื่นเลย เขาบอกว่าเป็นคนสมถะ เลือกแต่สีเขียวแบงค์เขียวเท่านั้นไม่เอาแบงค์อื่น
ยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก สุดท้ายแล้วเห็นร้องไห้ในรายการกับคุณเป้ย น้ำตาคลอ
อ๋อก็นี่แหละเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยแหละก็จริงๆเรื่องไม่ได้มีอะไรเลยนะเรื่องไม่มีอะไรเขาก็พูด ประสบการณ์แม่ๆอะไรเงี้ยเรานึกภาพออกไงนึกภาพออกก็แบบว่า เหมือนเวลาลูกไม่สบายเวลาแม่ทำงานลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบเรื่องเบสิกแต่ว่า มันต้องเป็นแม่มันถึงจะเก็ตเนี่ย
แล้วตรงนั้นแม่แม่สามคนก็คือร้องไห้หมดเลย
ใช่ลองกันหมดแล้วก็มีลูกสาวกันหมดเลยไง ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
จ้า
ค่ะ อินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ